สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับออฟนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมากินนี่เลยครับนี่ มันคือหอยแว่นนะครับนี่ ดูจากนี้มันก็เหมือนหอยเชลล์นะ แต่มันคือหอยแว่นนะครับ ก็สั่งมาครับ1กล่องนี้ราคา 30 บาทนะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะครับแล้วก็มีผักให้ นิดนึง แล้วก็หอยประมาณ 16-17 ตัวนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่าหอยแว่น เนื้อแบบว่าน้อยมากอะเนี่ย ก็มีแค่นี้นะเนื้อมัน มีไม่มาก แต่ว่ากลิ่นคือแบบว่าหอมทะเลมากเดี๋ยววันนี้ ผมจะมากินนะครับผมคือเคยกินไปครั้งนึงแล้วแหละถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยอยู่นะเราก็ใช้มีดนะครับในการแกะ แต่ ต้องดูองศาในการแกะนะถึงมันจะออกมา แกะเพื่อวะ นี่แหละ นี่ครับ เห็นไหม เห็นนะนี่ดินี่คือเนื้อมันนะครับ นี่ดิครับเนื้อมัน แค่นี้เอง เดี๋ยวแกะน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน เดี๋ยวผมว่าจะใส่ในถาดนี้นะ ตัดกันแบบสดๆเลย โอเคแกะน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนใส่ก่อน แล้วก็เทลงไปนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยที่ครั้งก่อนที่ผมกินไปครั้งแรกนะ ในด้านในตัวหอยมีปูทุกตัวนะผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกปูนี่แหละอาหารของมันเนี่ย เกือบเล่นไป แล้วก็ใช้มีดเขี่ยออกมานิดนึง นี่เราได้แล้วเนื้อมัน นี่ครับ นี่แหละ แซ่บ อร่อย นี่คือเนื้อของมัน ใช้มือนะง่ายสุดแบบ แกะตั้งไว้ดีกว่าแล้วก็กิน แกะพื้วะ สำหรับผมคิดว่าหักก่อนนะ หักให้แตกก่อน แล้วก็มันจะแกะง่ายขึ้น
เจ็บนิ้วเลย เจ็บนิ้วโอ้น้ำมันย้อย คลิปนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงเบาไหมเพราะว่าเอาไมค์ตั้งไว้ตรงนี้นี่นะนี่คือไมค์นะ ก็เท่าที่ได้นะครับผมได้กี่ตัวแล้ว
นี่ครับก็ไม่เยอะนะไม่กี่ตัว คือมีข้าวนะมากินได้เลยจำได้ว่าเคยกินไปตอน ปีใหม่นะกินไปตอนปีใหม่หนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็มากินครั้งนี้แหละมาทำคลิปกินให้ดู ถึงช่วงเวลาที่เราจะกินกันแล้ว กินกันแบบรัวๆนะครับนี่ แกะจิ้มกิน เดี๋ยวเราตั้งแบบนี้ดีกว่า เป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม นี่ แล้วก็น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ ถึงเนื้อไม่เยอะแต่มันก็ คุ้มกับราคา30 บาท นี่ใส่ลงไป ใส่ลงไป เฮ้ แยะใส่ลงไป แกะ หอมแบบกลิ่นคาวทะเลมาก
ว้าว
นี่ นี่ครับผม กินแบบ ง่ายๆอ่ะ กินแบบไม่ได้ยาก มาเหลือแต่หอยแล้ว แล้วก็มีผักนิดเดียว นี่ครับทุกคนจากที่นิดเดียวนะเปลือกก็เกะหมดเลย ก็เยอะเสร็จสรรพแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปที่เบ็ดล้างมือเลยก็มากินก่อนขอตัวไปล้างมือ มาแล้วครับทุกคน แน่ ช่ำๆ นี่ครับเนื้อแบบ ช่ำๆอ่ะ ดูดิ แน่ เห็นไหม คือมันดีอ่ะ นี่ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว นี่ครับนี่ครับ ยั่ว มัน เผ็ดอยู่นะหมดไปแล้วครับผมกับการกินหอยแว่นนะครับผมนี่ คือแบบจุกๆมากอิ่มไหม บอกได้คำเดียวเลยว่า ไม่อิ่ม แค่นิดเดียวใครจะไปอิ่มล่ะ แต่ก็ อร่อยนะ ก็เป็นอาหารมื้อเย็นเลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับและฝากไปกดติดตาม TikTok IG Facebook ด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็ สามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ก็ไม่มีอะไรนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอนั้นครับขอบคุณครับ โอ้เผ็ดอยู่ด้วย